เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝาก กับประวัติบ้านตำนานเมือง แดดอ่อนๆครับพี่น้องช่วงบ่ายๆ ละหีเล่ร่อนครับตะลอนมาฮอดพี่ละครับ ถิ่นอุดร เมื่อมาฮอดมาถึงกสิภาพพี่น้อง ท่านผู้ชมมีรักแฟนเพจนี่ครับ เลาะเบิงบ้านเบิงเมืองครับ ได้นำเอา ความเป็นอยู่ นะครับของสถานที่มาเว้ามาเล่า สู่พี่สู่น้องครับ มื้อนี้มาฮอดพี่ละครับทั้ง อำเภอไชยวานครับ พี่น้องท่านผู้ชมมีรักแฟนเพจกะหลายผู้หลายคนกะเป็นคนในชุมชนพื้นที่ บางคนบางท่านกะ ได้ผ่านไปผ่านมา สัมผัสกับ อำเภอไชยวานนี่แหละล่ะครับ แต่จังใดก็ดีครับได้มาแล้ว ก็สิหยิบยกเอา บริบทบ้านบริบทเมือง มาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องผู้เพิ่นที่ ยังบ่ทันได้มีโอกาสไปหามาแวครับ ไชยวานเป็นอำเภอเล็กๆอีกอำเภอหนึ่งครับซึ่งตั้ง อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีครับ อำเภอไชยวานนี่ อยู่ระหว่าง ถนนสายอุดรสกลนครครับพี่น้อง ช่วงอำเภอหนองหาน ไป อำเภอสว่างแดนดินครับ แต่ก่อนไชยวาน สิได้ยกฐานะเป็น กิ่งอำเภอ โดยสมบูรณ์นี่ครับ ย้อนไปในอดีตเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2311 ครับพี่น้อง เพิ่นว่าได้มีกลุ่มคน กลุ่มหนึ่งครับเดินทางมาจากพุ้นละทางเมือง สาเกต โดยการนำของ เพียปูเพียแก้วเพียโฮม นะครับเพิ่น ได้ มาหาทำเลตั้งถิ่นฐานสร้างบ้านแปลงเมืองครับ เมื่อเดินทางมาถึงบริเวณแถวนี้เพิ่นก็ พบพ้อว่าเป็นสถานที่ที่ อุดมสมบูรณ์มีทั้งหนองน้ำใหญ่เหมาะแก่การสร้างบ้าน สร้างเมือง ก็จังได้ มีมติร่วมกันนะครับ ว่าเห็นเป็นแดนดินที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การ ทำมา หาเลี้ยงชีพนะครับก็จังได้ ลงหลักปักฐานทำอยู่ทำกินใน บริเวณแถบถิ่นดินนี้ แล้วก็ได้ตั้งชื่อหมู่บ้านนะครับตามหนองน้ำที่ ได้ เข้ามาอาศัยอยู่นะครับซึ่งหนองน้ำหนองนี้เพิ่น มีต้นไฮนะครับปกคลุมล้อมรอบนะครับ ซึ่ง ยุคนั้นตอนนั้นเพิ่น เอิ้น ต้นไทรวานครับพี่น้อง ก็จังเป็น ที่มาของ ชื่อหมู่บ้านนะครับคือหนองไทรวานในตอนนั้น เวลาต่อมาครับชื่อ ไชยวานนี่ก็ได้เพี้ยน นะครับมาเป็นไชยวานในปัจจุบันนี่แหละครับ อำเภอไชยวานได้แยกพื้นที่การปกครองออกมาจากอำเภอหนองหานครับพี่น้อง ได้ มาตั้งเป็นกิ่งตามประกาศกระทรวงมหาดไทย นะครับลงวันที่22ธันวาคมพ.ศ. 2519 โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่18มกราคมพ.ศ.
20 จากนั้นวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2530 กระทรวงมหาดไทยก็ได้ประกาศยกฐานะให้กิ่งอำเภอไชยวานนี่ครับเป็นอำเภอไชยวานโดยสมบูรณ์จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี่แหละครับพี่น้อง เป็นจังไดครับ พาขับรถเลาะมาเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองนะครับ นี่แหละครับอำเภอไชยวานครับพี่น้อง เป็นอำเภอที่อยู่ชายแดนฝั่งด้านทิศตะวันออกของจังหวัดอุดรธานีครับติดต่อกับเขตของจังหวัดสกลนครครับ ครับได้พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองแล้วก็สิได้เดินทางต่อครับ ไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ